สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางเข้าใหม่นะครับ อ่าวันนี้เรามากับคันสีขาวครับ สีแปลกๆหน่อยนะครับ สวยดีครับเป็น Hitachi นะครับ แซด ดับเบิลยู หนึ่งร้อยแปดสิบ รุ่น ห้า บี นะครับ รถเก่านอกนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอนนี้รถมาอยู่ที่ร้านไทยทรงพลพระรามสองสมุทรสงครามเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสภาพสวยๆนะครับ ขนาดบุ้งกีตัวนี้อยู่ประมาณที่ สาม คิว นะครับ อ่า ตัวนี้สติกเกอร์ด้านหลังนี่ น่าจะเป็น ตักพืชผลมาก่อนครับ เหมือนเป็นหัวประกาศนะครับสติกเกอร์ โดดเด่นมาก อยู่เนื้อตัวกันนะครับใกล้ๆ นี่ครับสติกเกอร์สวยเลย ตัวขาวจั๊วะนะครับ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้หกสูบนะครับ เป็นคัมมินนะครับ เครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับหกสูบ นะครับมีเทอร์โบ ขนาดตัวรถนะครับบอดี้สัดส่วนจะเท่าๆกับโคมัสุ ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่นเจ็ดนะครับ ขนาดยางจะเป็นเบอร์นี่ครับ ยี่สิบจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า นะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ นี่สภาพสวยเลยครับสีพิเศษนะครับก็คือสั่งทำมาจากญี่ปุ่นนะครับแบบนี้เลย ครับบุ้งกี่ standard ติดรถนะครับไซส์อยู่ประมาณที่ สาม คิว นะครับ นี่สภาพสวยๆยางก็สภาพ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยน นะครับยางเดิมติดรถ นี่สติกเกอร์โดดเด่นนะครับหัวประกาศเลยครับนี่ โอเคเครื่องเดินเรียบดีนะครับใช้งานได้ปกติเลย เครื่องหกสูบมีเทอร์โบนะครับเครื่องดีเซล ครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ ปีเกิดอยู่ประมาณ สองพันสิบห้า นะครับ ช่วงล่างสวยครับ ไม่ผุนะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมเลยนะครับ มีบุบด้านหลังนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ครับพี่ๆใดสนใจก็ลองมาดูมาทดลองขับนะครับที่ร้านไทยส่งผลได้เลยนะครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์ต้อมเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ ได้นะครับ นี่ตัวนี้มีตัวปรับเบาะนะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้เลย ระบบ control คู่น้ำมันนะครับ มีไมค์นะครับพูดได้ด้วยนะครับนี่ ติดเสริมมานะครับ แล้วก็ ใกล้ๆกันก็จะเป็นระบบตาชั่งนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับระบบเกียร์ห้าเกียร์นะครับตัวนี้ ห้าเกียร์คอนโซลสวยงามครับ เรือนไมล์สวยนะครับ อ่า ตัวนี้ปั๊มยกค่อนข้างเร็วนะครับ control นุ่มมากๆเลย อ่ามีระบบแอร์เย็นเรียบร้อยเลยนะครับ สนใจจับจองได้นะครับรถใหม่ๆสดๆนะครับมือสองสภาพดีนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เครื่องปั๊มโอเคนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสภาพ รับประกันไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ มีแอร์เย็นนะครับตัวนี้ นี่ สภาพสวยเลยนะครับห้องเก๋งสวยงาม มีแอร์เย็นนะครับ ด้านล่างครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งก็ไม่สึกเท่าไหร่นะครับใช้งานน้อยนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ Hitachi แซด ดับเบิลยู หนึ่งร้อยแปดสิบ รุ่น ห้า บี นะครับ ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ